แล้วทีมเขามันมีสามคนอยู่ปะ
เอาไปพุทธ เฮ้ย
มีแข่งเก็บแต้มกันนี่
ครับเก็บแต้มครับเริ่มเก็บแต้มแมตช์แรก
เอาลงไปได้
ป๋องไหวป๋องถึงถึง
โอ้ ได้ปะ
ไอ้งอมเบม อยู่ข้าวเตะไอ้กำลังจะปล่อยล้มไง
ก็โคตรแข็ง ยังแกนเป้า
จะปล่อยล้มไง ระวังนะระวังนะ ตาโจครับ ใต้นะใต้นะตอนนี้ใต้นะ
เฮ้ย
เร็วจ้า
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามฟุตซอลหญ้าเทียม หนองเล็งทรายครับเทศบาลตำบลแม่ใจ อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ
ไปคิงเช็คให้ดีก่อนจะเอาลงสนามเซ่
ก็บนนอนมันหยิบไปอ่ะ
<laughs>
เปล่านี่มัน
ตอนนี้ครับผม มีกิจกรรมการซ้อม กับน้องๆในอำเภอแม่ใจครับมารวมตัวกันเพื่อซ้อม เตรียมตัวแข่งขัน โครงการแข่งขันกีฬาฟุตซอลเทศบาลตำบลแม่ใจในวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้นะครับผมอ่า
ไปไปไป
ตอนนี้ก็มีการซ้อมกันสองทีมแรกลงไปแล้วนะฮะ โอ้เก็บบอลเก็บบอลเก็บบอล <laughs> ไหนๆก็มีการรวมกลุ่มรวมสมาชิกซ้อมแข่งกันแล้วนะผมก็เลยมี เกมให้น้องๆได้เล่นนะฮะ เพื่อเป็นแรงกระตุ้นในการซ้อม
ทีมไหน
อยากจะให้น้องๆเล่น กันอย่างต่อเนื่องครับ
ไปอีหนูไป
หลังจากที่วันที่สิบห้า
โยกไปแล้ว
กรกฎาคมนี้ จะมีการแข่งขันฟุตซอลกระชับมิตรระหว่างเทศบาลตำบลสีถ้อยกับ เทศบาลตำบลแม่ใจกัน เป็น แมตช์ที่เราตั้งเป้าไว้นะฮะ ในการชิงรางวัล เราก็มีการเนี่ยต่อยอดครับ เราจะไม่ยอมให้เด็กๆเตะครั้งเดียวแล้วก็แยกย้ายกันฮะเราก็จะมีการซ้อมอย่างต่อเนื่อง ผมก็เลยมีเกมให้เล่น แบ่งเป็นสี่สีสี่ทีมครับทีมละห้าคนนะฮะ เราจะแข่งเก็บคะแนนกันเดือน เดือนหนึ่งนะแข่งอย่างน้อยสามแมตช์ไม่ใช่อย่างน้อยต้องแข่งให้ครบสามแมตช์นะฮะ ทีมไหน เก็บแต้มได้สูงสุดนะฮะได้รับเสื้อทีมไปจำนวนห้าตัวนะฮะเรา มีการทำเสื้อ ให้น้องๆนะฮะเดือนละห้าตัวครับ
จับเวลาก่อนนี่
ถ้าแข่งครบสี่เดือนก็ได้สี่สีฮะ แล้วก็เก็บแต้มนะฮะ
ครับ ครับ จับเวลามั้งครับ
ครับผม ให้เอ่อตอนเมื่อกี้เริ่มจับแล้วให้เลิกหนึ่งทุ่มพอดี
อ๋อครับ
อ่าสิบนาที
เลิกทุ่มโอ้สิบนาที
อ่า
หกนาที
ให้หกนาทีอืม เราจะแข่งกัน สิบนาทีนะฮะครึ่งละสิบนาทีสำหรับคู่แรก ตอนนี้น้องๆลงชื่อไว้เป็นทีมสีแดงกับสีน้ำเงินครับ ทีมสีแดงที่ลงชื่อไว้จองสีไว้ก่อนเลยนะฮะบุกจากขวาไปซ้าย น้ำเงินบุกจากซ้ายไปขวาครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับน้ำเงินนำ โอ้โห
สกัดเข้า
สกัดเข้าประตูตัวเองนะ อ่า มาดูกันครับว่าเดือนแรกเสื้อห้าตัวจะเป็นทีมไหนคว้าเสื้อไปใส่ได้ก่อนนะฮะ ครึ่งละสิบนาทีนะฮะ เดี๋ยวถ้าทีมสีแดงกับสีน้ำเงินแข่งครบสิบนาทีต่อไป คู่ที่สองพร้อมป่ะเนี่ย มีคู่แข่งยัง
ยังครับ รอทีมรอทีมชนะ รอทีมนี่ก็ได้ เดี๋ยวทีมมันไม่ถึงมันไม่พอครับ
มีไม่พออ่า ตอนนี้มีมาสามทีสามทีมนะฮะ
คนมันถึงสามทีมนะครับ
สามทีมมีแค่สามทีมเหรอ
ครับ
อืม
เพราะหมูละอ่อนก็มาต้องรอละอ่อนเข้ามา
อ๋อ
ถ้ามีคนมาก็สี่ทีมครับ พอดีครับสี่ทีม
วันนี้มีสามทีมเราจะแข่งกันยังไงดี
อาทิตย์ละ เออพุธละทีม
ฮะ
ใจสองทีมก่อนใจสองทีมพุธละทีม
พุทธ
ชนะก็เออชนะก็นี่สิครับ ชนะเก็บแต้มต่อมเลยครับ พักสกรรมไหมครับ
ก็งั้นเดี๋ยวแข่ง คู่นี้แข่งให้ครบครึ่งแรกครึ่งหลังเลยให้พักแค่ห้านาที
สองครึ่งครับ
สองครึ่งครับ
ครึ่งละสิบนาที
ครึ่งละสิบนาทีนะครับ กติกาค่อยๆอธิบายไปนะตอนนี้เราก็ยังรวมสมาชิกไม่ลงตัวนะฮะเพิ่งนัดกันวันแรกนะฮะ นัดกันก็เล่นเลยนะฮะ
นี่คือของนะคือขึ้นมาจะได้มีสี่ทีม
ตอนนี้เราต้องการสมาชิกสี่ทีมนะฮะทีมละห้าก็คือยี่สิบคนสมาชิกก็สามารถเล่น เกมนี้ได้แล้วนะฮะ
มาถึงฝ่ายเขาแข้งแล้วสูงพอดีอ่ะ
แต่ตอนนี้มี
ครับถ้าจ่ายเลยเหมือนดีสอง
แค่สามทีมอยู่
ห้าวิ เปล่า
ไม่เป็นไรครับสำหรับคู่นี้เดี๋ยวเราเก็บแต้มให้เสร็จก่อนนะฮะ ตอนนี้นำอยู่หนึ่งศูนย์ครับสีน้ำเงิน บุกจากซ้ายไปขวานำอยู่นะฮะ
เอาตัวห้าเลย
กติกาเป็นแบบฟุตซอลครับลูกออกให้ตั้งเตะนะฮะจากริมเส้น
มีใครไม่แน่น่ะ
เราสับมาแล้วแต่ว่าเป็นอัน
เอาละเฮ้ย เอาแต่เอาแต่
และการเล่นนี่เราเล่นเหมือนซ้อมนะฮะไม่มีกรรมการให้นะก็เหมือนที่เราซ้อมๆกันเพียงแต่ว่ามี การนับแต้มเท่านั้นเองนะครับนี่ ซัดเข้าไปโอ้โห ไม่ตรงกรอบ
อี
เต็มข้อนะ
เหลือสีเหลืองเดี๋ยวไปคิวมาทีมสีเหลืองแล้วกัน หาทีมสีเหลืองเนาะ
ตอนนี้ผมตั้ง
น้ำปลาก็อยู่ทีมสีเหลืองกันละอ่อนเขานะ
ตั้งไว้สี่ทีมนะฮะ คู่แรกเป็นสีน้ำเงินกับแดงครับ อีกสองทีมจะเป็นสีเหลืองกับสีม่วงนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการซ้อมเตรียมแข่งวันที่สิบห้าด้วยแล้วก็เป็นการ แข่งเก็บแต้มในเกมของ G โฟ Football ด้วยแล้วก็เป็นประตูครับ สองศูนย์ เหลือเวลาอีกสองนาที
พักครึ่งแล้ว
อ่ามีพักห้านาที แข่งแบบพบกันหมดนะฮะ พุธละหนึ่งแมตช์ครับสำหรับทุกๆทีมจะได้แข่งพุธละหนึ่งแมตช์
โอเคเดี๋ยวขอกำลังมา
อืม อ่าตามสมาชิกมาให้ครบทีมนะฮะ เพราะฉะนั้นแต่ละทีมแข่งครบสามแมตช์เมื่อไหร่ใครทำแต้มสูงสุดในเดือนนี้ก็รับเสื้อทีมไปก่อนเลยนะฮะ สีไหนจะเป็นสีแรกก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันให้ครบสามแมตช์ ภายในหนึ่งเดือนนะเราจะแข่งให้ครบสามแมตช์นะฮะ แล้วก็ไปว่ากันเดือนต่อไป ตอนนี้น้องๆก็ยังมีเสื้อ ไม่ครบสีนะในแต่ละทีมก็ใส่คละกันไปก่อนนะ และเดี๋ยวเรามาคอยติดตามดูกันครับว่า ถ้าได้เสื้อแล้วจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยชัดเจนแค่ไหนนะ
ออกมาถุงสักห้าบน บอกแล้ว
อือหือ เป็นอย่างถ้าถ้ามาจ้ากับแข่งกูนี่ให้แล้วไปกันเลย
เอากูนี่ให้แล้วเลย
อ่ากูนี่ให้แล้วไปเลย
ถึงละสิบเลยครับ
ครับครึ่งละสิบ ตอนนี้นำอยู่สองศูนย์ครับสีน้ำเงินนำ เอ้ย
หมดเวลาแล้ว
โอเคอ่า โอเคครับหมดเวลาครึ่งแรกครับผมอ่า พักห้านาที เดี๋ยวลงแข่งต่อ อ่าตอนนี้สีน้ำเงินนำอยู่ สองศูนย์ ครับครึ่งแรก